สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ Mileyhomemade วันนี้เราจะมาทำเต้าหู้ก้อนแบบฉบับโฮมเมดกันค่ะ ทำง่ายๆนะคะ ด้วยส่วนผสมแค่ 3 อย่าง เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำแล้วก็ส่วนผสมกันนะคะ เริ่มต้นนะคะ เราจะใช้ถั่วเหลืองซีกค่ะ ประมาณครึ่งกิโลกรัมนะคะ นำมาแช่ในน้ำเปล่าธรรมดาค่ะ แช่ให้ ตัวถั่วเหลืองเนี่ยได้ดูดซึมน้ำนะคะ ใช้เวลาประมาณ 4-6 ชั่วโมงนะคะ หรือถ้าเราจะใช้เป็นน้ำอุ่นก็ได้ค่ะ จะลดเวลาในการแช่ลงนะคะ หลังจากที่เมล็ดถั่วเหลืองนะคะ เราแช่แล้วจนตัวถั่วเหลืองเนี่ยบานแล้วนะคะ นิ่มแล้ว เราก็จะมาทำการปั่นน้ำนะคะ โดยวันนี้เราจะใช้เครื่องแยกกากนะคะ แล้วก็เราก็จะนำตัวถั่วเหลืองซีกที่เราแช่น้ำแล้วค่ะ ไปล้างจนน้ำใสนะคะ แล้วจึงจะนำมา ใช้เครื่องปั่นน้ำผลไม้ก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นเครื่องแยกกากก็ได้ แต่วันนี้เราจะสาธิตโดยใช้เครื่องแยกกากนะคะ ก็จะสะดวกหน่อย ถ้าเราใช้เครื่อง ปั่นน้ำผลไม้นะคะ เราก็จะต้องทำการปั่น แล้วก็มากรองด้วยผ้าขาวบางนะคะ กรองแล้วก็บีบค่ะ ต้องการแต่น้ำนะคะ ส่วนถ้าเครื่องแยกกากเพื่อนๆก็สามารถใช้ มันก็จะสะดวกสบายอีกนิด ก็คือสามารถใส่ลงไปพร้อมกับน้ำได้เลยนะคะ เครื่องก็จะทำการแยกกากแล้วก็ตัวน้ำถั่วเหลืองออกมานะคะ แต่ว่าตัวเครื่องแยกกากอย่างเงี้ยก็ยังจะมีเศษของตัวเนื้อถั่วเหลืองปนมานะคะ เพื่อนๆจะต้องทำการกรองด้วยกระชอนนะคะ อีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้แต่น้ำค่ะ เราจะไม่เอาตัวเนื้อปนลงมาเลยนะคะ พอเราคั้นน้ำถั่วเหลืองได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเตรียมตัวผง เขาเรียกว่าผงเจียกอค่ะ หรือจะเรียกว่าแคลเซียมซัลเฟตค่ะ 1 ช้อนชานะคะ แล้วก็จะเป็นดีเกลือค่ะ อีก 1 ช้อนชานะคะ ใส่น้ำเติมลงไปนะคะ พอประมาณ คนให้ละลายนะคะ ให้เข้ากันดี 2 ตัวนี้ค่ะ คุณสมบัติจะต่างกันนะคะ อย่างตัวแคลเซียมซัลเฟตหรือเจียกอเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่จะนิยมนำมาทำเต้าหวยกันนะคะ ส่วนตัวดีเกลือส่วนใหญ่จะนิยมนำมาทำตัวเต้าหู้แข็งค่ะ และเดี๋ยวเราก็จะใช้คุณสมบัติเด่นของทั้ง2ตัวนี้นะคะ มาผสมกันค่ะ เต้าหู้ที่เราได้ก็จะมีลักษณะนิ่มนะคะ แต่ว่าไม่ได้นิ่มแบบเต้าหวยนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆรอดูตัว texture ของตัว เต้าหู้ของเราที่เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เรานำตัว น้ำถั่วเหลืองนะคะ ขึ้นมาตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟจน ตัวน้ำถั่วเหลืองเนี่ยร้อนเราก็จึงจะค่อยๆนำตัวน้ำของเจียกอกับน้ำดีเกลือนะคะ ค่อยๆใส่ลงไปทีละนิดนะคะ แล้วก็ทำการผสมกัน เพื่อนๆคอยตักแล้วก็สังเกตดูนะคะว่าตัวน้ำถั่วเหลืองเนี่ยได้แยกชั้น เริ่มแยกชั้นกันหรือยังนะคะ พอเริ่มแยกชั้นแล้วเล็กน้อยก็คือเริ่มแตกตัวจากที่ในคลิปนะคะ เพื่อนๆก็หยุดการใส่ตัวดีเกลือหรือว่าหยุดการใส่ตัวเจียกอนะคะ แล้วเราก็จะนำมากรองใส่ตัวผ้าขาวบางนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเทลงพิมพ์ที่เรามีนะคะ ไม่ต้องซื้อเป็นพิมพ์ราคาแพงก็ได้นะคะ สามารถหาตะกร้ารูก็ได้นะคะ ที่ร้าน 20 บาทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นำมาปูผ้าขาวบางนะคะ หรืออย่างในคลิปเนี่ยก็จะใช้เป็นตัวซึ้งที่เอาไว้นึ่งนะคะ ทำการปูด้วยผ้าขาวบางค่ะ แล้วก็เทตัว น้ำถั่วเหลืองลงไปนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหาวัตถุหนักๆอะค่ะ มาปิดนะคะ ทับเพื่อไล่น้ำให้ออกจากตัวน้ำเต้าหู้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะใช้วัตถุหนักๆนะคะ มาทับเพื่อไล่น้ำออกจากตัวน้ำถั่วเหลืองค่ะ อย่างเช่นเขียงก็ได้ค่ะ หรือว่าครกก็ได้นะคะ ทำการทับไล่น้ำค่ะ จะใช้เวลาประมาณ 30-45 นาทีนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเพื่อนๆชอบให้เต้าหู้เนี่ยแข็งหรือว่านิ่มขนาดไหน ระหว่างที่เราทับไปได้สักประมาณสัก 30 นาทีค่ะ เราก็ลองเปิดดูนะคะว่าความนิ่มระดับเนี้ยเราโอเคไหมชอบไหม หรือต้องการให้เต้าหู้แข็งกว่านี้ เราก็ทำการทับต่อไปได้ค่ะ อย่างในคลิปนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาในการทับอยู่ประมาณ 30 นาทีค่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูตัวเนื้อสัมผัสข้างในนะคะ ว่ามันนุ่มมากๆเลยค่ะ พอเราได้เนื้อเต้าหู้ที่เราต้องการแล้วนะคะ เราก็นำออกจากพิมพ์ได้เลยค่ะ ง่ายๆเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้เต้าหู้โฮมเมดสดสะอาดอร่อย ไม่มีสารกันบูดด้วยค่ะ แล้วก็ไม่มีสารกันเสียนะคะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ง่ายมากๆเลย ส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่มีคำถามนะคะ ฝากคำถามไว้ได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะคะ แล้วจะกลับมาตอบคำถามให้ ส่วนคนไหนนะคะ ที่ยังไม่ได้กดติดตาม Mileyhomemade นะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดกับคลิปวิดีโอใหม่ๆจากเรานะคะ วันนี้ลากันไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆลองชมตัวเนื้อ ของเต้าหู้ของเรานะคะ ว่าเนื้อเนียนแล้วก็นุ่มขนาดไหนนะคะ วันนี้ลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ